ส่วนอีกกรณีหนึ่งที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่เกี่ยวข้องกับวงการสื่อของเราเลยนะคุณบี
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าเสียชีวิตครับ เป็นผู้ช่วยนักข่าวท้องถิ่นถูกยิงฮะคุณผู้ชม ไปติดตามกันเลยนะฮะเกิดเหตุมือปืนขี่รถจักรยานยนต์นะตามประกบยิงผู้ช่วยนักข่าวท้องถิ่นเสียชีวิตคารถที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับซึ่งช่วงสายที่ผ่านมานี่เอง ตำรวจสภ.อุทัยรับแจ้งว่าพบศพชายถูกยิงเสียชีวิตในรถเก๋งตกอยู่ข้างถนนสายอุทัยมุ่งหน้าสายเอเชียนะอยู่ที่ตำบลคันหามอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาคุณผู้ชมนี่คือรถที่เกิดเหตุนะฮะคุณผู้ชม พอไปในที่เกิดเหตุไปพบรถเก๋งคันนี้สีขาวยี่ห้อฮอนด้านะครับเป็นทะเบียนของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหน้ารถสติกเกอร์ติดสติกเกอร์ว่าข่าว บี ซี News นะในรถพบร่างผู้เสียชีวิตเป็นชายหนึ่งรายถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบขนาดนะครับเสียชีวิตอยู่ที่บริเวณที่นั่งคนขับ ในรถพบบัตรนักข่าวด้วยนะครับระบุชื่อและนามสกุลเป็นผู้สื่อข่าวภาคสนามนะคุณบีคุณผู้ชม สอบถามคนขับรถบรรทุกสิบล้อที่ขับตามหลังรถผู้เสียชีวิตมาห่างๆบอกว่า ขับรถมาจากสี่แยกไฟแดงอุทัยมุ่งหน้าถนนสายเอเชียเห็นรถเก๋งเนี่ยวิ่งนำหน้า แล้วค่อยๆไหลตกข้างทางไป จอดรถลงไปดูก็พบว่าคนขับไปถูกยิงเสียชีวิตแล้วส่วนสาเหตุก็ไม่ทราบว่าเกิดจากอะไรและไม่เห็นว่ามีรถต้องสงสัยขับนำหน้าหรือว่าขับตามหลัง ชาวบ้านที่อยู่ละแวกที่เกิดเหตุนะบอกว่าช่วงเกิดเหตุนอนอยู่ในเต็นท์ริมทุ่งนาฝั่งตรงข้ามที่เกิดเหตุแหละ เขาบอกว่าได้ยินเสียงปืนดังขึ้นทั้งหมดหกนัดนะคุณบี
ค่ะ
ก็เลยลุกขึ้นมาดูเห็นรถสิบล้อและรถจักรยานยนต์เนี่ยรับจ้างจอดดูเหตุการณ์อยู่แล้วฟังเสียงหน่อยครับ
อืม
นอนเฝ้านกอยู่
นอนเข้านอน
อ่ะแล้วไงต่อครับ
ก็ได้ยินเสียงปืนก็ลุกมาดูก็
โป๊ะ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 แล้วก็ลุกมาดูว่าเอาใครเขามีเสียงอะไรกัน
อืม
สักพักนึงสิบล้อคันนั้นจอดกับวิน
ครับ
วินมอไซค์จอดก็
แล้วเขาก็มาก้มๆเงยๆดูกันว่าอ้าว
งุกงุก ก็ถึงลุกมาดู
อืม
เขาหาอะไรกันวะ
แต่เราได้ยินเสียงหลายนัดเลย
ใช่ใช่ใช่
ได้
กี่นัดอะเรานับได้ประมาณ
หน้าหกนัดนะมั้ง
น่าจะประมาณหกนัดได้
หกนัดใช่ไหมอืม
ประมาณนะ
ครับผม
เสียงดังขนาดเลยนะ
ใช่
ดังนะ
แต่แต่รถรถรถที่รถที่ยิงเนี่ยเราก็ไม่รู้เป็นรถคันไหน
รู้ไม่รู้
อืมเขานอนอยู่
แต่แต่เราได้ยิน
รู้นอนอยู่
นอนอยู่ได้ยิน
เสียง
ใช่
เฉยๆ
อ๋อ
ซึ่งหลังเกิดเหตุนะคะตำรวจในพื้นที่แล้วก็ตำรวจพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบจุดเกิดเหตุแล้วก็เก็บหลักฐานขณะที่ผู้เสียชีวิตทราบชื่อก็คือนายสิงหวัฒน์ดาราอายุ สี่สิบเก้า ปีค่ะถูกยิงเข้าที่กกหูขวาหนึ่งนัดแล้วก็ไหปลาร้าขวาอีกหนึ่งนัดแขนขวาสองนัดรวมเป็นสี่นัดด้วยกันนะคะ ส่วนรถเก๋งของผู้เสียชีวิตค่ะก็มีร่องรอยถูกยิงเข้ากระจกข้างฝั่งคนขับสองรอยกระจกมองข้างหนึ่งรอยขอบประตูฝั่งคนขับหนึ่งรอยแล้วก็ในรถยังพบสุนัขพันธุ์บางแก้วด้วย สุนัขพันธุ์เนี่ยตัวนี้คุณผู้ชมโอ้ยมันมันร้องตะเกียกตะกายอยู่ข้างศพนะแล้วก็ตามตัวของมันก็เต็มไปด้วยเลือดเลยค่ะนี่ค่ะซึ่งนายบัญชาเอี่ยมมีชัยเพื่อนร่วมงานก็บอกว่าผู้เสียชีวิตเป็นผู้ช่วยผู้สื่อข่าวท้องถิ่นมาตั้งแต่ปี สอง พันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ แล้วก็ยังเป็นพนักงานโรงงานด้วย เป็นคนอัธยาศัยดีช่วยเหลือสังคม ส่วนใหญ่ก็จะทำข่าวในเชิงสร้างสรรค์ เชื่อว่ามูลเหตุไม่น่าจะเกิดมาจากการทำข่าว ส่วนเรื่องอื่นๆนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
ส่งข่าวครั้งสุดท้ายเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว แต่เป็นเรื่องรถชนธรรมดารถคว่ำธรรมดาอะไรเงี้ย ไม่มีอะไร เขาส่งมาแล้วก็ลงไปของอ่าช่องข่าว TikTok บี ดี News ก็ไม่มีอะไร แต่คิดว่าไม่ใช่เรื่องข่าว
คุณผู้ชมครับ ลูกเลี้ยงของผู้เสียชีวิตนะฮะพอทราบข่าวก็มาจุดเกิดเหตุ และยังทำใจไม่ได้อยู่ในอาการโศกเศร้า บอกว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยออกจากบ้านเพื่อจะนำสุนัขไปฉีดวัคซีนแล้วครับ เจ้าบางแก้วตัวนี้นะครับ กระทั่งมาทราบข่าวว่าพ่อเลี้ยงถูกยิงเสียชีวิต ส่วนมูลเหตุไม่ทราบว่าเกิดจากอะไร มีข้อมูลของตำรวจบอกว่าจากการตรวจสอบวิถีกระสุนนะเชื่อว่ามือปืนเป็นมืออาชีพ คาดว่าจะขี่รถจักรยานยนต์ตามประกบ และจ่อยิงแบบเผาขนนะครับส่วนหัวกระสุนปืนที่พบอยู่ในรถหนึ่งนัดเป็นกระสุนขนาดจุดสามแปดไม่พบปลอกกระสุนคาดว่าจะเป็นปืนลูกโม่นะฮะที่ใช้ในการสังหารครั้งนี้ ประเด็นสังหารตั้งไว้สามประเด็นครับก่อเหตุซึ่งหน้าเรื่องขับรถ เนื่องจากผู้ตายเป็นคนอารมณ์ร้อนส่วนเรื่องส่วนตัวก็จะเป็นที่ทำงาน หรือไม่ก็ปัญหาครอบครัวครับสามประเด็นหลักๆที่จะต้องทำการสืบสวนสอบสวนต่อไปว่าเกิดอะไรขึ้น นะฮะกับนักข่าวภาคสนามท่านนี้
ค่ะ
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ